สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับพามาดู ทางน้ำเข้านะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม โอ้โหนี่มันถล่มหมดเลย คันอ่าง ฝั่งทิศใต้นี่แนวทิศใต้ นี่แนวทิศตะวันตก นะครับอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม แคนดงบุรีรัมย์ครับ มวลน้ำ ก้อนแรกที่ลงมาสู่อ่าง นี่คือทางน้ำเข้าครับท่อไปหมดเลยครับ นี่เพิ่งจะถล่มอยู่แบบ หยกๆเลยนี่จะพังหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ดูครับรอยดินถล่มรอยดินสไลด์ มวลน้ำมาแรงครับ กัดเซาะคันถล่มเลยครับ คันถล่มเลย ไปได้ไหมเนี่ย มีต้นยูคาครับวางอยู่ตรงนี้ โอ้โหดูสิครับ คันหายเลยครับ คันอ่างหายเลย มวลน้ำที่มานี่มาจากฝั่งของบ้านหนองกระทุ่มนะครับ มาจากนู่นแหละอำเภอคูเมืองนู่นแหละมวลน้ำ ดูรอยน้ำรวด ฝนตกแรงมากครับ ฝนตกค่อนข้างหนัก ถึงกับถล่มเลยครับ คาดว่าอีกไม่นานครับ จากสีเขียวนะครับวัชพืชที่เห็นเนี่ย ก็จะถูกน้ำท่วมหมดแล้ว เนี่ยถ้าถอยออกมา คันเนี่ยไปเลยนะครับ คันอ่างไปเลย อยู่บริเวณหัวมุมพอดีครับ หัวมุมเดินมาจากฝั่งทิศตะวันตก เลี้ยวซ้ายไปฝั่งแนวทิศใต้ เรียบร้อยเลยครับ ไปก่อนแล้วครับ